พาชมพาชมแล้ว ต้นนี้ก็เหมือนเชอรี่เลยดู อืม นะ เราจะถ่ายจนกว่าเราจะเจอทลายสามสิบโล อันไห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 น อ้าว ทลายไหนก็ โอ้โน
นี่นี่นี่
นี่ เดี๋ยวเรามาชั่งกันแล้วเร็วๆนี้เจอกัน
อืมเราก็จะลุ้นจนพบปลายทามทริปโลนู้นเลยนะ ถ้าปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้า ปีหน้าปีหน้าได้แมนปีนี้ไม่ได้แต่ปีนี้ก็เชียดเชียดเลยนะ นองนองอยู่นิดหนึ่ง
ลองลองนิดหนึ่ง
ก็คือนี่นี่นี่เลยเหมือนเหมือน มีดอกเมียมาแล้วนะนี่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 
อืม
นี่เมียเมียออกมาแล้วนะ
มีกำลังใจมีกำลังใจ
อ่ามีกำลังใจนี่นี่คือคือตอนนี้ออดอกโพไม่กี่ดอกเองนะ นี่ เมีย นี่เมีย
อ่าฮะ ถึงถึงถึงจากคลิปที่แล้วที่ว่าอืมรูปที่พี่เมย์ถ่ายที่มันมีดอกผู้อยู่ข้างบนนั่นถึงน้องก็ถามว่าจำเป็นไหมต้องเอาออกไหม
ไม่ไม่จำเป็นนะ
ไว้มัน
มันมันเดียวเดียวมันก็ รุ่นออกมาเองนะเพราะว่าดอกโพเพราะว่ามันมัน มันสร้างมาเสร็จมันก็ไม่ได้กินหนาได้มาไม่เลยก็คือมันไม่ก็ไม่มีความจำเป็นได้ที่ต้องไปเอาโอ้นะ นี่ก็ยัง
ไว้มัน
ก็ยังมีชุดไม้นี่ก็มียังมีสลับดอกโพอยู่มั่งนะแต่ว่าก็มีดอกเมียโอ้มานะแต่ว่าเนี่ยก็คือคราวๆก็คือต้นนี้ก็จะเห็นว่าได้กี่ลายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนนะเอานะนับจะละหนึ่งสองสาม
มี อืมดอกผู้แบบนั้น
สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
ลักลัก
สิบเอ็ดลายนะเลือดตอนนี้เลือดสิบเอ็ดลายซึ่งเราก็เอาออกไปกี่ลายแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ลาย สี่ลายเท่ากับว่าตอนนี้มีสิบห้าลายนะ
สิบอา นี่คือถังปีเหรอ
มันก็ก็นัวมันมันเริ่มมีจุดไม่มาแล้วเนี่ยก็คือเทนตอนเนี้ยก็คือสิบห้า ก็ปีนี้ก็คือสิบห้านะ
อืม
แล้วก็ที่มีมาเลยก็ต้องลุ้นว่าเขาจะออกเลยไหมนั่นเลย แต่ก็มีเซมดอกโพมามั่งสลับกับมีดอกเนี่ยนะ
อืม โอเคบีมังก็ไม่แปลกเนาะ
ก็คือนี่นี่นี่ตอนนี้ก็คือมีลุ้นรามดิบนะ
อ่า
ก็คือบางต้นก็เกินสามร้อยโลแล้วนะต่อต้นนะ
โอเคไปเลยตอนเชอรี่ตอนนี้กันแล้ว
นี่ก็ก็ยังเลือกต้นหนึ่งประมาณสิบสิบว่าจะไล่ไปนะ